ยุทธการที่กีสาน ยุทธการที่กีสานเป็นยุทธการที่เกิดขึ้นบริเวณเขากีสานระหว่างจกก๊กและวุยก๊ก ในปีค.ศ. 231 ในยุคสามก๊กของจีน ยุทธการครั้งนี้ถือเป็นการรบที่ดุเดือดที่สุดในการบุกวุยก๊กของจกก๊กใน 5 ครั้ง เป็นผลทำให้สองฝ่ายสูญเสียทหารไปหลายพันนาย แม้ว่าจูกัดเหลียงจะได้ชัยชนะในช่วงต้นของยุทธการ แต่ในที่สุดยุทธการก็สิ้นสุดลงด้วยชัยชนะทางยุทธศาสตร์ของวุยก๊ก เนื่องจากทัพจกก๊กมีเสบียงอาหารไม่เพียงพอ การที่เสบียงอาหารไม่เพียงพอมีสาเหตุมาจากฝนตกหนักและความผิดพลาดที่กระทำโดยลี่เงียม จูกัดเหลียงเสนาบดีแห่งจกก๊กใช้เวลาพักฟื้น 3 ปี ก่อนจะบุกวุยก๊กอีกครั้งในปีค.ศ. 234 สงครามในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการบุกขึ้นเหนือของจูกัดเหลียงในครั้งที่ 4 วันที่ของสงครามมีนาคมถึงสิงหาคม ค.ศ. 231 สถานที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของมณฑลกานซู่ ผลของสงครามวุยก๊กได้ชัยชนะในเชิงยุทธศาสตร์จกก๊กได้ชัยชนะในยุทธวิธี ผู้บังคับบัญชาในยุทธการครั้งนี้ วุยก๊กนำโดยสุมาอี้ เตียวคับ ปีเอี่ยว ต้ายหลิง กุยห้วย เจียชื่อ และสุยเป่ง ส่วนจกก๊กนำโดยจูกัดเหลียง อองเป๋ง อุยเอียน งอปั้น โกเสียง และห่อปี กำลังพลไม่เป็นที่แน่ชัด ความสูญเสียไม่มีผลปรากฏ ภูมิหลัง ในปีค.ศ. 217 หวดเจ้งนักยุทธศาสตร์ของเล่าปี่ เสนอว่าเมืองฮันตงสามารถใช้เป็นฐานปฏิบัติการเพื่อโจมตีภาคกลางของวุยก๊ก และเข้ายึดอาณาบริเวณทางตะวันตกของวุยก๊ก อันได้แก่มณฑลเจียงจิ๋วและยงจิ๋วได้ ตั้งแต่นั้นแผนของหวดเจ้งก็กลายเป็นพิมพ์เขียวของการทำศึกต่อวุยก๊ก จูกัดเหลียงพยายามบุกดินแดนของวุยก๊กผ่านเขากีสานในการบุกครั้งแรกแต่ไม่สำเร็จจึงเปลี่ยนเป้าหมายเป็นตันฉอง ซึ่งเป็นป้อมปราการปากทางที่ป้องกันนครเตียงฮัน แต่หลังจากล้มเหลวในการยึดตันฉอง จูกัดเหลียงก็เปลี่ยนเส้นทางการโจมตีไปทางตะวันตก ในต้นปีค.ศ. 231 จูกัดเหลียงรวบรวมกำลังพลทหารเพื่อพิชิตหลงโย่โดยตั้งให้เขากีสานเป็นเป้าหมายเบื้องต้นก่อนที่จูกัดเหลียงจะเคลื่อนทัพไปยังเขากีสานทั้งยังส่งทูตไปพบชนเผ่าเซียนเปยและก็เกียงเพื่อยุยงให้เผ่าเหล่านั้นก่อความวุ่นวายในวุยก๊กในเวลาเดียวกันจูกัดเหลียงก็ประดิษฐ์โคยนอุปกรณ์กลไกที่ช่วยในการขนส่งเสบียงจำนวนมาก ยุทธการ เป้าหมายของจกก๊กที่จะยึดหลงโย่นั้นไม่อาจทำได้โดยง่ายๆ เพราะฝ่ายวุยก๊กได้เตรียมการรับมือโดยให้เจียซื่อและซุยเป๋งไปประจำการอยู่ที่เขากีสานและตั้งแนวป้องกันเบื้องต้นสำหรับเมืองเทียนซุย ขณะเดียวกันก็ได้ให้ใต้เหลียงและปีเอียวไปประจำการกองกำลังแยกในใจกลางของเมืองเทียนซุย จูกัดเหลียงขอความช่วยเหลือจากฮ่อปีประมุขชนเผ่าเซียนเปยให้ไปที่เมืองเปตี้เพื่อระดมกำลังคนท้องถิ่นในการสนับสนุนทัพจกก๊ก การบุกก็เริ่มต้นขึ้นโดยการปะทะขนาดย่อมที่เขากีสาน ทำให้โจจินขุนพลบุยก๊กก็รู้สึกว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อปกปิดการบุกครั้งใหญ่ผ่านเทือกเขาฉินหลิงมุ่งเป้าไปที่เตียงฮันโจจินจึงรวบรวมกำลังส่วนใหญ่ไปป้องกันเตียงฮัน ก่อนที่ซูมาอี้จะมาแทนโจจินในฐานะแม่ทัพใหญ่ในมณฑลยงจิ๋วและเลียงจิ๋ว ส่วนขุนพลเตียวครับปีเอียวใต้เหลียงและกุยห้วยทำหน้าที่ในฐานะผู้ช่วยของซูมาอี้ จากนั้นซูมาอี้ได้มอบหมายให้ใต้เหลียงและปีเอียวรักษาอำเภอเซียงเทกพร้อมด้วยกองกำลังทหารฝีมือดี 4,000 นายแล้วให้กำลังทหารที่เหลือยกไปทางตะวันตกเพื่อไปช่วยเหลือเจียซื่อและสุยเป้ง เตียวครับเสนอแนะซูมาอี้ส่งกองกำลังแยกไปยังอำเภอยงและอำเภอไปเซี่ยเพื่อให้เป็นกองกำลังสำรองแต่ซูมาอี้พูดขึ้นว่า ข้าเชื่อว่าทัพหน้าสามารถรับศึกไว้ได้ที่ท่านขุนพลพูดนั้นถูกต้องหากทัพหน้าไม่สามารถรับศึกได้เราจะแยกออกเป็นกองหน้าและกองหลังนี่เป็นวิธีที่หยินโป้ใช้เอาชนะสามทัพของรัฐชู จากนั้นทัพวุยก๊กมุ่งหน้าไปยังอำเภอหวีมี่เมื่อจูกันเหลียงทราบข่าวว่าทัพวุยมาถึงแล้วจึงสั่งให้ทหารไปเก็บเกี่ยวข้าวสาลี่ในอำเภอเซียงเทงและเมื่อทัพวุยเข้ามาใกล้มากขึ้นจูกันเหลียงก็เตรียมนำกำลังทหารพร้อมเผชิญหน้ากับซูมาอี้ ฝ่ายกุยห้วยปีเอียวและขุนพลคนอื่นๆเข้าโจมตีจูกันเหลียงแต่ถูกตีแตกพ่าย หลังจูกัดเหลียงขับไล่ข้าศึกออกไปก็ให้ทหารออกหาข้าวสาลีแรกแตกรังซึ่งหาได้ในบริเวณใกล้เคียงเพิ่มเติมเหล่าทหารของซูมาอี้กลัวว่าจะเสียข้าวสาลีไปแต่ซูมาอี้พูดว่า จูกัดเหลียงคิดมากเกินไปและตัดสินใจไม่เด็ดขาด เขาจะต้องเสริมกำลังป้องกันค่ายก่อนที่จะมาเก็บเกี่ยวข้าวสาลี2 วันก็เพียงพอสำหรับข้าแล้วที่จะไปถึงอำเภอเซียงเทง จากนั้นซูมาอี้จึงนำกำลังทหารเดินทางตลอดคืนไปยังอำเภอเซียงเทง จูกัดเหลียงล่าถอยไปหลังเห็นว่าซูมาอี้เคลื่อนทัพใกล้มาถึง ซูมาอี้แสดงความคิดเห็นว่าข้าเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางตลอดทั้งวันทั้งคืน เพราะข้ารู้ว่าจูกัดเหลียงมันคิดอะไรจูกัดเหลียงไม่กล้าจะอยู่ใกล้แม่น้ำอุยโทที่กลายเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับข้า เดิมทีโจยอยต้องการสนับสนุนทัพสุมาอี้ด้วยข้าวสาลีที่อยู่ในอำเภอเซียงเท้งและสั่งไม่ให้ขนส่งเสบียงจากกวนตงไปอย่างแนวหน้าแต่การข่าวของจูกัดเหลียงรวดเร็วกว่าที่โจยอยคาดการไว้ เพราะเหลือข้าวสาลีในอำเภอเซียงเท้งเพียงหนึ่งส่วนเท่านั้นหลังทัพจกก๊กได้มาเก็บเกี่ยวไว้แล้ว กุยห้วยจึงใช้บารมีของตนเหนือชนเผ่าเร่ร่อน สั่งให้ผลิตเสบียงสำหรับทัพวุยก๊ก ทัพวุยก๊กจึงได้เสบียงชนิดไม่ต้องขนส่งจากราชสำนักในโลกเอียง หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวสาลีในอำเภอเซียงเท้งจูกัดเหลียงจึงนำทัพล่าถอยแต่ต้องเผชิญหน้ากับทัพวุยก๊กที่นำโดยสุมาอี้ที่ฮันหอง จากนั้นสุมาอี้จึงสั่งให้ทหารจัดกระบวนทัพแล้วสั่งให้ทหารมาล่อทัพจกก๊กไปยังเขากีสาน หลังจากที่มาใต้เข้ารบกับงิวคิมเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพื่อยังเชิง จูกัดเหลียงก็สั่งให้ถอยทัพไปยังตะวันออกของสันเขาและสั่งให้ทหารประจำตำแหน่งบนเนินเขาสองลูกที่ขนาบโลเสียอยู่และตั้งค่ายกำบังหลบซ่อนใกล้กับริมฝั่งแม่น้ำเพื่อควบคุมเส้นทางน้ำไว้ ผู้ใต้บังคับบัญชาของซูมาอี้เสนอให้ซูมาอี้โจมตีทัพจกก๊กหลายครั้ง แต่ซูมาอี้รีรอที่จะโจมตี เมื่อเห็นการเตรียมการของจูกัดเหลียง อย่างไรก็ตามซูมาอี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์และเยาะเย้ยอย่างหนักจากทั้งฝ่ายข้าศึกและทหารลูกน้องของตนเอง ในที่สุดซูมาอี้ทนการรบเร้าของลูกน้องไม่ไหว ในเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 231 ซูมาอี้ส่งเตียวคับไปโจมตีค่ายทางใต้ของทัพจกก๊กที่มีองเป๋งรักษาส่วนตัวซูมาอี้เองนำกองกำลังด้วยตนเองเข้าโจมตีโลเสียจากเส้นทางกลางจูกัดเหลียงสั่งให้อุยเอียนงอปั้นและโกเสียงต้านทานข้าศึกอยู่นอกโลเสีย ทัพวุยก๊กประสบความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่อย่างคาดไม่ถึง ทหารวุยก๊กถูกสังหาร 3,000 นายยึดชุดเกราะ 5,000 ชุดและธนูหน้าไม้ 3,100 อัน แม้ความเสียหายจะหนักหน่วงแต่ซูมาอี้ยังคงมีกำลังทหารจำนวนมากและกลับไปยังค่ายของตน แม้ว่าจูกัดเหลียงจะได้รับชัยชนะแต่ก็ไม่สามารถใช้ความได้เปรียบนี้ในการบุกต่อไป เพราะเสบียงที่เหลือน้อยสภาพอากาศที่เลวร้ายทำให้การขนส่งเสบียงของจกก๊กไม่สามารถทำได้ตามกำหนด ลิเงียมผู้รับผิดชอบดูแลการขนส่งเสบียงไปยังแนวหน้าจึงแจ้งความเท็จไปยังจูกัดเหลียงว่าพระเจ้าเล่าเสียนมีรับสั่งให้ถอยทัพ จดหมายเหตุจิ้นสู่อ้างว่าซูมาอี้เปิดฉากการโจมตีกำลังทหารรักษาของจกก๊กในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อและยึดค่ายกำบังได้สำเร็จ จูกัดเหลียงทิ้งโลเสียและล่าถอยไปในเวลากลางคืนแต่ซูมาอี้ไล่ตามตีทำให้ทัพจกก๊กเสียทหารไปประมาณ 10,000 นาย เรื่องราวนี้ในจิ้นสู่ถูกโต้แย้งโดยนักประวัติศาสตร์ทั้งสามก๊กจีและจื่อจื้อทงเจี้ยนระบุว่าจูกัดเหลียงถอยทัพกลับจกก๊กเพราะเสบียงขาดแคลน ไม่ใช่เพราะความพ่ายแพ้ แล้วทัพวุยก๊กก็ไล่ตามตีการไล่ตามตีไม่ได้ง่ายๆสำหรับวุยก๊ก ซูมาอี้สั่งให้เตียวคับไล่ตามตีข้าศึกเพื่อพยายามฉวยโอกาสจากสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป บันทึกเว่ยเล่อระบุว่า เตียวคับปฏิเสธที่จะทำตามคำสั่งของซูมาอี้ และแย้งว่าตามหลักการทหารควรหลีกเลี่ยงการไล่ตามข้าศึกที่ล่าถอยกลับไป แต่ซูมาอี้ไม่ฟังและบังคับให้เตียวคับปฏิบัติตามคำสั่ง เตียวคับจึงถูกทัพจกก๊กซุ่มโจมตีที่เส้นทางบุญที่ซึ่งจูกัดเหลียงสั่งให้มือเกาทันซ่อนตัวบนที่สูงและยิงไปที่ข้าศึกที่เข้ามาใกล้ในทางแคบ เตียวคับเสียชีวิตหลังถูกเกาทันยิงที่ต้นขา กองกำลังวุยก๊กได้รับความเสียหายอย่างมากจากการโจมตีของกองทหารจกก๊กที่กำลังล่าถอย แตกต่างจากบันทึกที่ระบุไว้ในจิ้นสู่ ผลสืบเนื่อง เมื่อจูกัดเหลียงกลับมาถึงเมืองฮันตงก็ได้รับจดหมายจากลี่เงียมที่แจ้งว่าเสบียงอาหารเตรียมพร้อมแล้วและถามว่าทำไมถึงถอยทัพกลับ เวลาเดียวกันลี่เงียมถวายฎีกาแก่พระเจ้าเล่าเซียนว่า ทำแซงเป็นล่าถอยเพื่อล่อข้าศึกให้เข้ามาด้วยความหวังว่าจูกัดเหลียงจะกลับไปทำศึกต่อความล้มเหลวในการขนส่งเสบียงของตัวลี่เงียมก็จะไม่เป็นที่สังเกตแต่จูกัดเหลียงตัดสินใจกลับไปยังเซงโตและถวายจดหมายด้วยลายมือของลี่เงียมให้พระเจ้าเล่าเซียนทอดพระเนตร ลี่เงียมจึงไม่อาจปฏิเสธความผิดของตนได้ จูกัดเหลียงทูลเสนอให้เล่าเซียนปลดลี่เงียมจากทุกตำแหน่งทางราชการและเนรเทศไปอยู่เมืองจือกงที่ห่างไกล บรรณานุกรม ตันซิ่วศตวรรษที่3สามก๊กจีเผยซ่งจืออรรถาธิบายสามก๊กจีฝานเสวียนหลิงจิ้นสู่ ซือหมากวางจื่อจื้อถงเจี้ยนข้อมูลที่สำคัญสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ